มาแล้ว ป๋าทอนมาแล้ว รถเข่งป๋าทอน เจ้าเก่าเจ้าประจำ มาพร้อมกับเสียงเพลงอันไพเราะเพราะพริ้ง ไปแล้วไปแล้วปาเล่ไปแล้วบ่ลุง ยังอยู่ยายยังอยู่ ป๋าทอนผู้บ่าวบ้านหนองสองห้อง มาถึงแล้ว มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้กับข้าว <coughs> บักเกี้ยงบักเกี้ยงนั่นบักเกี้ยง
เอียงคือบ่สวยเลยมื้อนี้
บักเกี้ยงคือบ่สวยเลยบัดนี้ สวย
ไม่ใช่เนี่ย
โอ้ยตื่นเบิดว่าแต่รถสิโง่ย
ที่ลาวโอ้ยครับแต่นั้นอีตูลาวมีบ่
นี่เยอะแยะเวลา
เอามาถึง
อันนี้สุดอีหยังนี่เห็ด
เฮ็ดเฮ็ด
เห็ดเห็ดเฟียงบ่
เออ
เห็ดเฟียง
เอาอันดอก
เป็นตาแกงอยู่เด้ล่ะเห็ดเฟียงก็ได้ ดักดงดักแด่ หมากผู้ผู้เฒ่าก็มีคือเก่า
อันดอกข่อยบ่เอา
พี่ข้าวปุ้น ขนมดอกบัว
ข่อยอยากกินข้าวปุ้นอยู่แหม ข้าวปุ้นนั่นอันนี้นะมึงเนาะเขาบีบสดๆเนาะเออเอามาคลุกแจ่วกินคือสิแซ่บ
โอ้ยสูบบักเขือแหม
ก็เอาติล่ะ
เอ้ย
เอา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  แกงหยังแต่เช้าค่ะ แกงขี้เหล็กเนี่ย
ซุปบักเขือซุปบักเขือ
เอาปีหมูเพิ่นแน่สองไว้
มะระไม่มีเหรอ
สุดลาบสุดก้อยก็มี
จะยัดใส่ จะต้มมะระอยู่
ลูกค้าประจำมาแกงไอ้ส้มหน่อไม้กับส้มอิหยังส้มผักบ่ล่ะ
เอาปลาแดกพ่อใหญ่ทอนต้มก่อนนะ
เตอร์
ต้มน้ำปลาแดก
ดอกบัวอีกแล้วเตอเตอขาดบ่ได้เลย
แน่แน่หมุนดีๆ
<laughs> เอาออกบ่ได้
จังไดน้อนี่เนาะ
เตอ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 มากับยายคือกัน
พ่อใหญ่ทอนไปจังไป
กินซุมื้ออโลดดอกบัวเพิ่น
เออ ผมแล้วนี่คือเนาะดินหดสวนโจโก้อยู่
กั้นน้ำ
นั่นล่ะเอาท่อขึ้นใส่อีก
เออเดี๋ยวก่อนให้มีเงินก่อนสิไปซื้อของมาใส่
เออ ของข่อยก็เฮ็ดจังซั่นตัวทางหลังบ้าน
เพราะมันบ่ไหล
เออ
ทางนี้ไหมมันต่ำมันเป็นคลองเลยฮะ
แปดห้า
เออ
แปดห้า
แปดห้า
นี่เด้พักกัน มันเป็นคลองแล้วมันก็ฝนตกมันไหลลวง
พูด
นี่พริกหยวกพริกหยวก
มาเลยนะ
ป้านงได้บักหยังน่ะได้บักเกี้ยง
เขาสิเคลียร์อยู่ให้มันจดกับ
โอ้ปะโนเอาปลาแดกนำบ่
ของข่อยมันสูงแล้วเด้ข่อยเอาใส่
เออ
ปลาแดกไปแกงขี้เหล็ก
เอาใส่มุมนั่นนะอ๋อง
เออ
มันทีโตก็สร้างให้ใส่ให้มันสูงไว้
บ่นั่นล่ะมันสูงแล้วของข่อย
เออเขาสิใส่ให้มันสูงไว้
เออ
มันจังบ่น้ำบ่ไหลรัวไหลลวงมาไหลก็ให้มันไหลเข้า
หิวหยังมาล่ะปะเล่
ก็บ่เป็นหยัง น้ำ
บักน้ำเต้า
โอ้ยบักน้ำ
โอ้ย เอาไปต้มแจ่ว ไปออมใส่จิ้งหรีดของใครน้อ
มันเพื่อ วันนี้คือได้หน่อยหน่อย
เอ้ย
บักพริกก็ได้หลายแล้วเนาะ
บ่พริกมันหลายเด้
ได้หยังนั่นน้อยๆนั่นได้หยังนั่น
ได้ปิ้งหมู
ได้ปิ้งหมู เว้ยสิเสี่ยงเฮ็ดหยังล่ะเว้ย
ทอดไก่ก็มีเด้ว่าอยากกิน
ฮะ ขอบคุณครับ อ้าวเลือกเลือกเลือก
เลือกเลือกเลือกเขาสิเที่ยว